วันนี้เราไปไหนกันคะ ไปไหน ไปทำอะไรนี่
ไป
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
พิซซ่า
ทำพิซซ่า อันนี้ อันนี้ทำอะไร
เอาซอสใส่
เอาซอสใส่ ใส่แล้วก็ทำยังไงต่อ
เอา เอากุ้งไข่
เอากุ้งใส่ เอากุ้งใส่แล้วก็ใส่อะไรต่อคะ
ใส่ปูอัด
ใส่ปูอัด ใส่ปูอัดเยอะไหม เยอะไหม
เอากีบลาบูบูอยู่บนหัว
ใส่ปูอัด ใส่ปูอัดแล้ว แล้วก็ใส่อะไรอีก มีอะไรบ้าง
งานถ่ายปูอ่านไม่เสร็จเลยอ่ะ
อ้าว นี่ไง ใส่อะไรอีก
ถ่ายเออ ไม่รู้
มันคืออะไรนะ
คือ
ชีสหรือเปล่า
ชีส
ใส่ชีสลงไปค่ะ ใส่ชีสลงไป ใส่เยอะไหม ใส่เยอะไหมคะ
คือ
แล้วก็เราจะเอาไปเข้าในไหน
เข้าในอก
เข้าในเตาอบ
ใช่
เรามาเราดูซิ